สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาพบกับแนวทางหวยฮานอยครับผม ฮานอยสูตรแยกนอยครับผมสี่นอย วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนหกปีหกเจ็ดนะครับอ่ะก็เมื่อวานนี้ก็เข้าแค่สองนอยเองนะครับผม ครับเข้าสองฮานอยเนาะฮานอยเฉพาะกิจนะผมผมให้เจ็ดกับแปด ผมเน้นผมฟันแปดนะฟันไม่ถูก ฟันไม่ถูกนะครับผมฟันแปดมาเจ็ดนะแต่ว่าเข้าบนล่างเลยนะ เจ็ดศูนย์ ห้าศูนย์เจ็ดแล้วก็สี่เจ็ดเนาะ นะเข้าบนล่างนะครับผม แต่ว่าฟันไม่ถูก ฮานอยปกตินะครับสี่สามเก้าแล้วก็เก้าศูนย์นะ ผมให้เจ็ดกับเก้าเนาะก็ฟันถูกฟันถูกแต่ว่าเขาเป็นตัวกันนะสามเก้าเก้าสาม เป็นตัวกันแล้วก็เป็นตัวกลับ เก้าศูนย์ไม่มีครับผมนะ เก้าศูนย์ไม่มีเสียดายเนาะ เสียดายไม่นั่นก็เข้าบนล่างละ มาตามกันต่อนะครับผม เข้าสองหน่อยก็ถือว่า ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ยังไม่ขี้เหร่ เออยังไม่ขี้เหร่นะถ้าเข้าหน่อยเดียวนี่ขี้เหร่ อ่ะวันนี้ก็ขอให้มาสามหน่อยนะวันนี้ วันนี้วันนี้เข้าสามหน่อยแน่นอนครับผม มาเริ่มจากฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยเฉพาะกิจนี่ก็เข้าบ่อยนะ เฉพาะกิจวันนี้ผมให้ศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์กับหนึ่งก็จะมีศูนย์แปด ศูนย์หก ศูนย์สอง ส่วนหนึ่งนะครับหนึ่งแปด หนึ่งหกแล้วก็หนึ่งสอง กันนะครับผมศูนย์ห้า หนึ่งห้า ศูนย์เจ็ดนี่ออกไปแล้วคงไม่มาตัวเดิมหนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งสี่ ตัวฟันนะครับเป็นเลขหนึ่งครับผมอ่ะวันนี้ก็ขอให้ฟันถูก ฟันถูกตัว เมื่อวานที่ผมผมว่าผมจะเอาเจ็ดแล้ว แต่ผมไปเลือกแปดนะเสียดายเนาะถ้าฟันถูกนี่ มันจะเป็นอะไรที่สวยงามมากๆเลย หนึ่งแปดหนึ่งหกหนึ่งสองแล้วก็ศูนย์แปด ฮานอยแรกครับผมก็จบไปแล้วเฉพาะกิจจบไปแล้วต่อไป ต่อไปก็จะเป็นพิเศษนะครับผม พิเศษวันนี้ พิเศษวันนี้ผมให้หนึ่งกับสอง หนึ่งกับสองก็จะมีหนึ่งห้าครับผม หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งหก สองห้าสองเจ็ดแล้วก็สองหกนะครับหนึ่งแปด ตัวกันหนึ่งแปดสองแปด หนึ่งสามแล้วก็สองสาม ตัวเน้นก็จะมี สองห้าสองเจ็ด หนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งเจ็ดครับผม <coughs> ตัวฟันเป็นเลขสอง ฟันสองนะครับสองห้าสองเจ็ดหนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งเจ็ด ฮานอยพิเศษนะครับผมก็จบไปแล้วต่อไป ต่อไปก็จะเป็นนอยปกตินะครับผม ปกติวันนี้ผมก็ให้หนึ่งกับสอง หนึ่งกับสองนะครับผมก็จะมีหนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ สองแปด สองเก้าตามด้วยสองศูนย์ สำหรับตัวกันก็จะมีหนึ่งหก สองหก หนึ่งสี่แล้วก็สองสี่ อ่ะฟันสองนะครับผม สองแปดสองเก้าสองศูนย์แล้วก็หนึ่งเก้าครับผม สองแปดสองเก้าสองศูนย์หนึ่งเก้านะครับฮานอย อ่าฮานอยปกตินะครับผมก็ขอให้มีสองมา ขอให้มีสองโผล่มา นอยต่อไปนะครับผม ฮานอย วี ไอ พี ฮานอย วี ไอ พี วันนี้ผม ผมให้ หนึ่งนะหนึ่งกับเก้า หนึ่งกับเก้านะครับก็จะมี หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งสาม เก้าแปด เก้าเจ็ดแล้วก็เก้าสาม ตัวกันนะครับผมหนึ่งสี่ เก้าสี่ หนึ่งสี่เก้าสี่ อ่ะหนึ่งห้าแล้วก็เก้าห้าครับผม อ่าฟัน ตัวไหนดีตัว หนึ่งกับเก้า อืม หนึ่งมา หนึ่งนะครับผม นะก็จะมีหนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด หนึ่งสาม เก้าเจ็ดแล้วก็เก้าสาม หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามเก้าเจ็ดแล้วก็เก้าสามนะครับผม อ่ะโอเคครับผมก็จบไปแล้วสำหรับ แนวทางฮานอยสุดแยกนอยนะครับผมวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะ วันนี้ก็ขอให้มาทั้งฮานอยแล้วก็หวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนาก็หลุดมาหลายงวดแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมเป็นคลิปหวยลาวแล้วก็ หวยฮานอยสูตรสูตรเม็ดเดียวครับผมฮานอยสูตรเม็ดเดียวเมื่อวานนี้ก็เข้านะครับผม ก็เป็นฮานอยพิเศษนะ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ